ศูนย์คุณธรรมมีภารกิจด้านการส่งเสริมและสนับสนุนคุณธรรมความดี ภายใต้บริบทของสังคมไทย รวมถึงการสื่อสารและเผยแพร่องค์ความรู้ เพื่อขับเคลื่อนสังคมคุณธรรม ให้คนดีมีพื้นที่ยืน ความดีมีพื้นที่ในสังคม ตลอดเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ศูนย์คุณธรรมได้วางแผนการดำเนินงาน เพื่อมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางความรู้ และนวัตกรรมการขับเคลื่อนคุณธรรมของสังคมไทย โดยดำเนินกิจกรรมสำคัญดังนี้ ดำเนินการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนานวัตกรรมทางสังคม โดยแนวคิดห้องปฏิบัติการทางสังคม Social Lab เพื่อศึกษาและพัฒนาแนวทางในการสร้างนวัตกรรมทางสังคม ด้วยแนวคิดห้องปฏิบัติการทางสังคม Social Lab ในการออกแบบและจัดกิจกรรม ให้เกิดความร่วมมือในการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายวิชาการ ร่วมพัฒนานวัตกรรมทางสังคม การขับเคลื่อนส่งเสริมคุณธรรม ด้วยกระบวนการสมัชชาคุณธรรม ได้แก่ การประชุมความร่วมมือ การขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรม ระยะที่ 2 ร่วมกับกรมการศาสนา เพื่อกำหนดทิศทางและแนวทาง การดำเนินงานอย่างบูรณาการ เพื่อให้เกิดความสอดคล้องกัน การประชุมหารือแนวทางการขับเคลื่อนงาน ศูนย์ประสานงานขับเคลื่อนคุณธรรม จังหวัดเชียงราย และเยี่ยมชมกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมของวัดหัวฝาย ร่วมกับคณะกรรมการศูนย์ประสานงาน เพื่อกำหนดทิศทางและแนวทางร่วมกัน มุ่งเน้นเครือข่ายสถานศึกษาในการส่งเสริมคุณธรรมในเด็กและเยาวชน ด้านวินัยและจิตอาสา โดยศูนย์คุณธรรมจะยกระดับทักษะแกนนำศูนย์ประสานงาน ด้วยการจัดอบรมในเดือนธันวาคม 2567 เพื่อจัดทำแผนงาน โครงสร้างและบทบาทภารกิจของศูนย์ประสานงาน การพัฒนาครอบครัวพลังบวก Positive Parenting ในสังคมไทย ได้แก่ การถ่ายทำวีดิทัศน์ หลักสูตร 5 ทักษะ การเป็นพี่เลี้ยงที่ปรึกษาในชุมชน เพื่อเป็นเครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัย การพัฒนาศักยภาพคณะทำงาน พัฒนาครอบครัวให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ทักษะและเจตคติการเป็นพี่เลี้ยงที่ปรึกษาในชุมชน การจัดอบรมผ่านระบบออนไลน์ Zoom ในหัวข้อ กฎหมายเบื้องต้น สิทธิเด็ก สตรี และคนในครอบครัว ทั้งนี้โครงการครอบครัวพลังบวก เป็นโครงการที่มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพคณะทำงาน พัฒนาครอบครัวด้วย 5 ทักษะที่จำเป็น คือ การสื่อสารเชิงบวก และการพัฒนาระบบพี่เลี้ยงที่ปรึกษาในชุมชน เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยง ประสาน และพัฒนาศักยภาพการดูแลครอบครัว ให้เป็นกลไกในการปกป้องคุ้มครอง ส่งเสริมพัฒนาและป้องกัน ทำให้ได้รับการพัฒนาความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับจิตวิทยาเชิงบวก ส่งต่อแนวคิดสู่เยาวชน และเกิดการสืบสานงานต่อไป โดยผลจากการดำเนินงานมาด้วยความทุ่มเท ทำให้ในปี 2567 โครงการครอบครัวพลังบวก ได้รับรางวัล วิจัยและนวัตกรรมตอบโจทย์ประเทศ NRCT Award 2567 จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ การสื่อสารขยายผลรูปธรรมความสำเร็จในการขับเคลื่อนคุณธรรมของบุคคล องค์กร เพื่อสร้างความตระหนัก แรงบันดาลใจ และการรับรู้ โดยการผลิตสารคดีส่งเสริมคุณธรรมความดี ดอกไม้บานสื่อสารความดี เพื่อยกย่องบุคคล ชุมชน องค์กรต่างๆ ที่เป็นต้นแบบด้านคุณธรรม รวมถึงการขยายผลความดีให้แก่คนในสังคม ผ่าน Moral Channel และช่องทางการสื่อสารอื่นๆ ของศูนย์คุณธรรมจำนวน 5 ตอน ได้แก่ ตอนที่ 1 เริ่มต้นดี เริ่มที่ใจ เริ่มต้นให้ เริ่มได้ตลอดเวลา โดยสภานักเรียนโรงเรียนวัดทรงธรรม ตอนที่ 2 กล้าคิด กล้าทำ กล้าเริ่ม สิ่งดีเพื่อสังคมที่ดีในอนาคต โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ ตอนที่ 3 องค์กรคุณธรรมต้นแบบ บริษัทสตาร์ปริ้นจำกัดมหาชน ตอนที่ 4 โรงพยาบาลคุณธรรม โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ตอนที่ 5 ชุมชนคุณธรรมต้นแบบ ชุมชนไทยพวนวัดฝั่งคลอง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก นอกจากนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปาตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม ยังได้รับเชิญเป็นวิทยากรบรรยายในการประชุมต่างๆ ได้แก่ ปาฐกถาพิเศษให้กับคณะผู้บริหาร และคณะบุคลากรทางการศึกษาครู ให้กับโรงเรียน สังกัดฝ่ายการศึกษา อัครสังฆมณฑลกรุงเทพเขต 3 เครือข่ายโรงเรียนคาทอลิกภาคกลาง วิทยากรบรรยายออนไลน์ หัวข้อ คุณธรรมกับปัญหาอารมณ์ และพฤติกรรมเด็กและเยาวชนไทย จัดโดยสโมสรโรตารี่นครปฐม บรรยายพิเศษหัวข้อ ความสำคัญของการสร้างเครือข่ายคุณธรรม และการพัฒนาให้เป็นเยาวชนผู้นำคุณธรรม จริยธรรม และการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม จัดโดยโรตารี่สากล ภาค 3350 และยังมีสื่อมวลชนสัมภาษณ์ต่อสถานการณ์คุณธรรม และสถานการณ์ต่างๆ ทางสังคม รวมถึงการเผยแพร่กิจกรรมต่างๆ ของศูนย์คุณธรรม ผ่านทางสถานีโทรทัศน์วิทยุ และสื่อออนไลน์ ได้แก่ รายการโหนกระแสออกอากาศทางช่อง 3 รายการคมชัดลึก ออกอากาศทางช่องเนชั่นทีวี รายการสถานีประชาชน ออกอากาศทางไทย PBS รายการเปิดปากกับภาคภูมิ ออกอากาศทางสถานีไทยรัฐทีวี รายการวิทยุ 100.5 อสมท แชร์เล่าข่าวเด็ด รายการตีข่าวเล่าความออกอากาศทางช่องวัน 31 รายการข่าวเด่นทันสถานการณ์ออกอากาศทางช่อง 5